จากกลุ่มเชียงใหม่คุณธรรม ซึ่งที่เชียงใหม่นี่อดีตนายกรัฐมนตรีสามคนทั้งนายทักษิณชินวัตรนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและนายสมชายวงศ์สวัสดิ์
นี่ คือการเช็ดถูนะครับ หันมาทางนี้ด้วย
มาช่วยหาเสียงรักษาฐานเสียงบ้านเกิดไว้ได้นะครับ
คือการเช็ดถูนะครับชอบมากถ้าเช็ดถูจะนิ่ง
ส่วนที่สมุทรปราการนางนันทิดาแก้วบัวสายจากกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า
เออ นิ่งจริง
มีคะแนนชนะนายทัชชัย
โอ้โอ้โอ้
เมฆโตจากคณะก้าวหน้านะครับ
เขากระดิกหางอะนะ
ขณะที่ปทุมธานีก็ยังต้องลุ้นนะครับระหว่างพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างจากกลุ่มคนรักปทุม
โอ้โอ้ โอ้เคลิ้มเคลิ้ม เคลิ้ม
ซึ่งก็มีคะแนนสลับกันนำกับนายชาญพวงเพชร อดีตนายกอบจจากกลุ่มลุงชาญใจดีครับ
เออเออ ดังไหมดัง
ที่ขอนแก่นก็เป็นสนามการแข่งขันที่น่าสนใจนะครับข่าวสามมิติลงส่งทีมไปเกาะติดต่อเนื่อง
อืม นิดนึง
ล่าสุดตอนนี้การนับคะแนนเลือกตั้งนายกอบจและสมาชิกอบจที่ขอนแก่นผ่านไปแล้วกว่าร้อยละหกสิบคะแนนไม่เป็นทางการนั้นตอนนี้อดีตนายกอบจ 5 สมัยหรือกว่า 20 ปีที่ผ่านมามีคะแนนนำผู้สมัครนายกอบจคนอื่นนะครับ
โอ้ดูสายตาสิ โอ้เคลิ้มแสดงว่าแบบ
ส่วนการเลือกสมาชิกอบจ
คือฟินอะการเช็ดถูนี่คือฟิน
วันนี้มีความน่าสนใจนะครับว่าผู้สมัครสมาชิกอบจที่สังกัดพรรคการเมืองใหญ่ จะได้
ตาเคลิ้มแล้วดูดิ
ที่นั่งเข้าสู่การเมืองท้องถิ่นได้หรือไม่ ต
เคลิ้มเหรอลูก
ิดตามจากคุณมนตรีอุดมพงศ์นะครับสดจากขอนแก่นครับคุณมนตรี
หยาดฟ้า ตาเคลิ้มเหรอลูก โอ้จะเช็ดถูเคลิ้ม
ครับคุณกิติครับการที่อบจ
หูดำแท้
อืม
ขอนแก่นถูกจับตามองในการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้
กินทุกวันแต่ก็ดำ
อืมแปลกเนาะ
นอกจากจะมีผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกอบจมากถึง 10 คนมาก
อืม โอเค
นี่เสร็จแล้วเอ้ย
ในบรรดาทุกจังหวัดทั่วประเทศแล้วนะครับ
เสร็จเอ้ย
อืม
เลยเป็นที่จับตาว่า
เออไปเลยลูก ไปดิ
แม้ว่าจะไม่มีพรรคการเมืองประกาศตัวชัดเจนในการ
สิ
รถ
ผู้สมัครรายใด
รอแล้วเอ้ย
อึ๊บ
ตำแหน่ง